สวัสดีครับ คลิปนี้ขอมาอธิบายเกี่ยวกับพระองค์นี้ครับ ที่มีท่านที่ชื่อช่อง YouTube นี่ครับท่านนี้นะครับ ที่ได้ออกมาสวดพระองค์นี้ว่าเป็นพระเก๊นะครับ และผมก็เลยสอบถามกลับไปว่าเก๊ตรงไหนและพระแท้ตรงไหนแต่กลับตอบผมไม่ได้นะครับ แต่กลับแนะนำให้ไปดูคลิปของท่านอื่นนะครับ แล้วอย่างนี้เรียกว่ามีความรู้จริงหรือว่าไปดูจากคนอื่นมาแล้วมาสวดโดยที่ไม่มีความรู้ความเข้าใจนะครับ ปัจจุบันพระแท้ไม่ได้หาง่ายนะครับ ปัจจุบันมีแต่พระเก๊ พระเก๊เนื้ออะไรครับ พระเก๊เนื้อทองเหลืองนะครับ การสร้างพระในสมัยอดีตนั้น มีการสร้างพระโรงงานมาตั้งแต่สมัยที่หลวงพ่อเงินท่านยังมีชีวิตนะครับ ยังไม่มรณภาพนะครับ และความแตกต่างระหว่างพระแท้กับพระเก๊คืออะไร ก่อนอื่นเราต้องเริ่มศึกษาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ พระองค์นี้นะครับทำไมลักษณะสึกใช่ไหมครับ บริเวณใบหน้า แต่ลักษณะที่สึกเราจำเป็นต้องดูมิติขององค์พระนะครับ แล้วทำไมเนื้อโลหะมวลสารแบบนี้ทำไมพบน้อยในปัจจุบัน และทำไมถึงถูกมองว่าเป็นพระเก๊ ให้เรามองย้อนกลับไปว่าพระแท้มีมากหรือมีน้อย พระสมเด็จวัดระฆัง และก็พระรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนั้น ปัจจุบันมีการสร้างปลอมมาตั้งแต่สมัยอดีตนะครับ นี่ครับ ลักษณะการที่โลหะชนิดต่างๆล้อมรวมกันเป็นของเหลวและเทโลหะลงขึ้นรูปในบล็อกแม่พิมพ์ เมื่อโลหะเซตตัวจะปรากฏเนื้อโลหะแต่ละชนิดปะปนกัน ไม่ว่าสภาพสมบูรณ์หรือสึกเนื้อโลหะทุกองค์ต้องเป็นลักษณะโลหะปรากฏเหมือนกันนะครับ นี่ครับลักษณะแล้วคราบสีเขียวที่เข้าใจกันว่าเป็นสนิมเขียวนั้น นั่นเกิดจากความเค็มนะครับ ความชื้นความเค็มนะครับ ที่เกิดและเมื่อเราล้างผิวพระก็สามารถล้างออกแต่สนิมโลหะที่ล้างไม่ออกคือสนิมทองแดงครับ เพราะพระแท้มีโลหะเงิน มีโลหะนาค มีทองแดง ทองเหลือง ทองคำเป็นหลักนะครับ นี่ครับลักษณะการหล่อโบราณนะครับ แล้วทำไมพิมพ์นี้ถึงเป็นพิมพ์ที่เรียกว่าพิมพ์ A เพราะ พระแท้ พิมพ์นี้นะครับ จะปรากฏ แร่เหล็กน้ำพีนะครับทุกองค์นะครับต้องปรากฏนะครับ นี่ครับ จุดนี้นะครับเดี๋ยวผมเอากล้องส่องให้ดูนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับรอยประกบหน้าประกบหลังของบล็อก แล้วพระ พิมพ์นิยม A นะครับสร้างพร้อมกันกับพระพิมพ์ขี้ตานะครับ เพราะการสร้างพร้อมกันโลหะ ที่หลอมและหล่อ ในวาระเดียวกันของบ้านช่างหล่อนั้นจะต้องปรากฏโลหะเหมือนกันนะครับ นี่ครับ นี่ครับลักษณะ การปรากฏของโลหะนะครับพระเทนะครับ แล้วโลหะ การหล่อโลหะพระโรงงานนะครับ จะเป็นการหล่อโลหะ คือเทโลหะลงในบล็อกแม่พิมพ์แล้วไม่ปล่อยให้ เนื้อโลหะเซตตัวหรือเย็นตัวตามธรรมชาติเหมือนการ หล่อของบ้านช่างหล่อที่เป็นพระแท้ที่ ปล่อยให้มีการเซตตัวหรือเย็นตัวของเนื้อโลหะในบล็อกแม่พิมพ์โดยธรรมชาติแล้วค่อยแกะออกมาและทุกองค์จะต้องมีการ ตกแต่ง นะครับและพระทุกองค์จะต้องเป็นพิมพ์มาตรฐานไม่มีว่าฐานแตกต่างกันเพราะ เป็นการแกะบล็อกแม่พิมพ์คือขึ้นรูปบล็อกก่อนแล้วมีการเทโลหะลงไปในบล็อก ก็คือมีพิมพ์อยู่แล้วนะครับมีพิมพ์อยู่แล้ว เมื่อเทโลหะก็ต้องมีมาตรฐานของ พิมพ์ทรงนะครับ แล้วทำไมโลหะที่ปรากฏทำไมปัจจุบันถึงพบน้อยก็เพราะพระแท้สร้างน้อยและหายากครับ ทำไมเนื้อโลหะ ที่พบกันปัจจุบัน ทองเหลืองและมีผิวรมดำนั่นก็เพราะการหล่อโลหะยังมีความร้อนและนำไปแช่น้ำ ในบล็อกลงไปแช่น้ำมันก็เกิด การที่ ปฏิกิริยาความร้อนเจอความเย็นมันก็เกิดการดำเหมือนหม้อนึ่งข้าว ที่เราใช้ฟืน มันจะเกิดการที่เป็นควันใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ นี่ครับ มิติองค์พระ นี่ครับ ลักษณะนะครับ การตัดช่อชนวนนะครับ แล้ว เราอยากรู้ว่า พระแท้รูปหล่อโบราณของหลวงพ่อเงินนั้นเป็นเนื้อทองเหลืองจริงไหมนะครับ ผมได้พิสูจน์นะครับ นี่ครับองค์ในภาพ นี่ครับคือองค์นี้นะครับ องค์ในภาพคือเป็นองค์ที่ยังไม่ลงไปแช่น้ำในเวลาสามปีกว่านะครับ แล้วองค์จริงที่ผมนำมาเป็นองค์ในภาพนะครับที่เอาขึ้นมาจากน้ำแล้วนะครับ แล้วการเปลี่ยนแปลงกายภาพของความเป็นจริงนะครับ นี่ครับ มีทองคำ นะครับ เห็นไหม นี่ครับ มีการเปลี่ยนแปลงเห็นไหมครับ เห็นไหมครับจากสนิมนี่ครับ เห็นไหมครับเปลี่ยนแปลงเป็นสีอะไรครับ นี่ครับ องค์นี้แต่ก่อนผมเปิดแปดล้านห้านะครับผมลงใน กลุ่มหรือชมรมจังหวัดพิจิตรทุกกลุ่ม ตั้งแต่ สี่ห้า ปีก่อนนะครับ นี่ครับการเปลี่ยนแปลงนะครับองค์เดียวกันนะครับ แล้วท่านที่สวดนะครับรู้ไหมว่าพระองค์ที่ท่านสวดนะครับ อาจารย์รามวัชรประดิษฐ์นะครับท่านได้เป็นผู้รับรองว่าเป็นพระแท้นะครับนี่ครับ อาจารย์รามวัชรประดิษฐ์ท่านคงไม่เอาคำว่าความน่าเชื่อถือของท่านมารับรองพระเก๊เป็นพระแท้เพราะเงินแค่หลักพัน นะครับ ถ้ารับรองพระเก๊เพราะเห็นแก่เงินแค่หลักพัน อะไรจะเสียหายของอาจารย์รามท่านก็คือความน่าเชื่อถือนะครับนี่ครับ นี่ครับ นะครับ ผมก็ไม่ใช่ว่าเป็นผู้อะไรหรอกครับแต่ก็ มีคนที่เรียกผมอาจารย์นะครับมาตั้งแต่ ตอนที่ผม อยู่ในวงการพระเครื่องนะครับ สี่ห้า ปีแล้วผมหยุดไปผมเพิ่งมาใหม่นะครับ นี่ครับ ผมก็เป็นแค่ผู้ศึกษาด้วยเหตุและผลนะครับผมไม่ได้ศึกษาตามเซียนอย่างเดียวนะครับผมศึกษาด้วยเหตุผลตั้งแต่กรรมวิธีการสร้างวิธีการสร้าง นะครับ แต่ละพระแต่ละ วัดนะครับ ผมศึกษาผมไม่ศึกษาตามเซียนอย่างเดียวนะครับผมศึกษาผมไม่ได้เชื่อเลยนะครับผมคิดวิเคราะห์แยกแยะด้วยเหตุด้วยผลนะครับ นี่ครับ เห็นไหม การเปลี่ยนแปลงนะครับ เป็นไงครับ นี่ครับ ทองเหลือง นี่คือทองคำนะครับ ทองเหลืองเมื่อโดนน้ำจะดำนะครับ เห็นไหมครับ แล้ว นี่ครับ ลักษณะผิว นี่ครับ แล้ว การสร้างพระพศ สองพันสี่ร้อย กว่า ปัจจุบันนี้มีใครเกิดทันไหมครับ ไม่มีครับ แล้วถ้าหากเราเชื่อความน่าเชื่อ โดยไม่มีเหตุมีผล เราอาจจะถูกหลอกนะครับ ไม่ใช่ว่าอาบน้ำร้อนมาก่อนในเรื่องนี้นะครับ ทุกคนสามารถ มีความรู้ไม่ว่าจะอายุมากหรืออายุน้อยนะครับ ถ้าเราอยู่ที่การศึกษาหาความรู้และเหตุและผลนะครับ และผมขอแนะนำท่านที่ สวดพระคนอื่น อย่าไปดูและอย่าไปเชื่อบุคคลอื่น และดูของบุคคลอื่น แล้วมา เปรียบเทียบกับบุคคลอื่น โดยที่ ไม่มีความรู้ความเข้าใจที่แท้จริง แล้วเมื่อเกิดการที่สวดพระบุคคลอื่น แล้วหากบุคคลที่เป็นเจ้าของพระเขาสอบถามกลับไป ท่านต้องสามารถตอบด้วยเหตุด้วยผลด้วย ความรู้ความสามารถของท่านเอง เพราะท่าน สามารถที่จะตีเก๊พระบุคคลอื่นได้ ท่านก็ต้องสามารถที่จะตอบและให้ความรู้ ได้ด้วยตัวเอง ไม่ใช่ว่าเป็นการที่ ให้ไปดูพระบุคคลอื่นนะครับ นี่ครับโลหะ จะต้องปรากฏนะครับ ทำไมพระ แท้ส่วนมากจะมีสภาพสึก เพราะสมัยก่อนนะครับ ไม่ได้มีการเลี่ยมกรอบพลาสติกหรือเลี่ยมกรอบทองนะครับ จะมีแค่การถักลวดหรือถักเชือกนะครับ ในการที่ ห้อยหรือพกติดตัวนะครับ จึงเกิดการที่ว่าสภาพสึกนะครับ แล้วปัจจุบันเนื้อโลหะทองเหลืองพระโรงงาน ที่เล่นกันทำไมไม่มีการรับประกันนะครับ นี่ครับโลหะ ที่ปรากฏ พระแท้พิมพ์นิยมเอที่ทำไมราคาถึงสูงนะครับ ก็เพราะนี่ไงครับ จุดสำคัญนะครับ คือนี่ครับจุดตายเลยครับ โลหะ ต้องเป็นโลหะ เหมือนกันทุกองค์เพราะเป็นการหลอมโลหะ ในการเทหล่อทุกองค์ในครั้งเดียวกันก็ต้องมีโลหะเนื้อโลหะมวลสารปรากฏ ในองค์พระทุกองค์เหมือนกันทุกองค์ไม่ใช่ว่า พิมพ์ทรงเหมือนกันแต่เนื้อโลหะต่างกันนั่นเพราะเป็นการถอดพิมพ์ได้ แต่ความแตกต่างคือพระโรงงานเป็นการที่เทโลหะลงในบล็อกแม่พิมพ์เสร็จแล้วมีการนำไปแช่ ในน้ำเย็นเพื่อให้เกิดการเย็นตัวเพื่อให้เกิด การที่ผลิต พระเก๊จำนวนมากนะครับ แล้วรู้ไหมครับว่าการสร้างพระรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินของบ้านช่างหล่อนั้นมีการสร้างเทหล่อทีละองค์และก็มีการสร้างแบบเป็นช่อชนวน นะครับ เพราะอะไรเพราะ มี วัดคงคารามแล้วก็ อีกวัดหนึ่งนะครับ ที่ปีสามห้า นะครับพิมพ์ใหญ่หน้ายาว นะครับได้นำไปสร้างที่เป็นพิมพ์หล่อทีละองค์จะปรากฏลักษณะไม่ได้ตัดตัดช่อนะครับ และอีกวัดก็คือรุ่นปืนแตกวัดคงคาราม นั่นเป็นการตัดช่อชนวนนะครับนั่นคือเป็นการ ถอดกรรมวิธีจากรุ่นแรกของบ้านช่างหล่อที่สร้างนะครับ ปีสามห้านะครับวัดทุ่งน้อยหรือวัดอะไรของนั่นแหละที่ผมเคยปล่อยไปแล้ว ผมปล่อยไปแล้วผมเล่นตั้งแต่ ปี สองแปดวัดคงคารามรุ่นปืนแตกนะครับ พระแท้ต้องส่องนะครับไม่ใช่ว่าเห็นแค่ภาพนะครับ ครับ นี่ครับโลหะนะครับเหมือนกันนะครับ ขอบคุณครับ